งานเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์
จบแล้วนะ อ๋องานอ๋องานวันนี้ใช่ไหม
เออ
ดีครับ <laughs> ดีก็ก็ได้ยินดีด้วยนะครับ ที่จะครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วของ ic!
อืม
berlin นะครับ แล้วก็เอ่อดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่ออยากจะให้เขาก็พัฒนาต่อไปนะครับผมในรูปแบบใหม่ๆ แล้วก็ความมีความหลากหลายมากขึ้นสำหรับกลุ่มทุกกลุ่มผู้บริโภคครับผม
พี่หมากชอบอะไรในแบรนด์นี้ฮะ
ชอบสไตล์
อืม
จริงๆ เพราะว่าเอ่อเข้าไปในร้านแว่นน่ะ ผมเห็นเขาโดดเด่นที่สุดเลย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากด้วยขาแว่นมันเป็นแบบนี้
อ่า
ใช่ แล้วก็เบามากครับใส่สบายมาก
อย่างเมื่อกี้ร้องเพลงนี่คือตั้งใจให้มันผิดหรือว่าเป็นมุก
เป็นแบบการหลบลิขสิทธิ์หรือยังไงฮะ
ผิดจริง ผิดจริงผิดจริง
ผิดจริงเหรออ๋อหรือว่าหลบลิขสิทธิ์ไง
ผิดคีย์ด้วย
ขอโทษ
ผิดคีย์ด้วย
คีคีย์ใส่ไม่ถึงวันนี้เจ็บคอ
ไม่ไม่ได้ร้องนานหรือยังไงพี่หมาก
ไม่ได้ร้องนานไม่ได้ร้องนานตื่นเต้นเลยครับวันนี้ครับผมก็ก็ดีที่แอลลี่มากู้หน้าพี่นะก็สร้างความสนุกสนานในงานต่อไป
อย่างตอนที่ตอนที่ดนตรีมันเงียบไปแล้วแล้วมันขึ้นมาใหม่อ่ะ
ก็งงไหมล่ะ งงครับขอโทษครับขอโทษครับก็นะก็ไม่พอดีเราเล่นมุกไง
อ่า
ไอซี Berlin ใช่ไหม
อ่า
เนื้ออื่นไปเลย ขอโทษ
มุกพาเขวนะครับพี่หมาก
พอเข้าพอเข้าลูกค้าเสร็จปุ๊บ
เขวเลย
เออ
ไปเลย
ขอโทษครับ
เอออ่ะฝากเชิญชวนที่สำหรับใครที่ชอบชื่นชอบ
ครับ
พวกการใส่แว่นหรือว่าพกพาเป็นแฟชั่น
ใช่ก็นั่นแหละครับก็ เหมาะกับทุกกลุ่มผู้บริโภคนะครับมีทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดก็ลองไป หาชมหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ
เอาเรื่องกับ
ขายยาที่เอาขายแว่นทั่วไป
ขายแว่นทั่วไปพี่เอออะไรล่ะ
เออ
เอออามารู้สึกไงว่าวันนี้มาออกงานแฟนๆก็ยังมีเสียง
อะไรวะเนี่ย
เออ
กรี๊ดแต่ก็รู้สึกว่าแต่งงานแล้วก็ยังฮอตเหมือนเดิม
อุ้ยพี่
ไปฟงไปไฟยังแน่นอยู่นะ
ขอบคุณกราบขอบคุณมากครับ
โอ้โหครับเลย
กราบกราบขอบคุณจริงๆก็ก็เราก็ชื่นใจอะเนาะเราก็ไม่หวงเหวงนะครับแล้วก็ก็ไม่รู้ก็ยังไงอ่ะก็ดีใจที่เขายังรักเราอยู่แล้วก็ชื่นชมติดตามสนับสนุนเราตลอด
โอ้โห
อืม
เออ
ตอนแรกหวั่นใจไหมพี่หมากว่าแต่งงานแล้วเออมันจะน้อยลงไหมหรือยังไง
มีกังวลใจไหมอ่ะ
กังวลใจไหมเรื่องนั้นไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าเอ่อหน้าที่ของเราคือก็ทำหน้าที่ ตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ เราก็ยังอยู่ตรงนี้ต่อไปเราก็ยังมีผลงานที่เราต้องสร้างให้มันดีออกมาเรื่อยๆครับ
อืม
แสดงว่าการที่
หลายคนแซวบอกว่า หลังจากแต่งงานเสร็จหมากออกงานทุกวันเลยทุกอาทิตย์อาทิตย์ละหลายหลายวัน
ก็ ก็หาเงินครับผมเอาเป็น
กลับเหรอหาเงินกลับ
งานแต่งก็เยอะไง
หมดไปเยอะเออ
เยอะเยอะครับ
หลายที่ด้วย
ก็สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่อีกที
นับหนึ่งเหรอ
นับ
เข้าวงการ
ไม่
หนึ่งใหม่
ใหม่เข้าวงการใหม่อีกครั้งหนึ่งเหรอพี่หมาก
ไม่ไม่ไม่ ก็นั่นแหละครับก็หาเงินฮะหาเงิน
เออไม่ได้เป็น
มันรู้สึกไหมว่ายิ่งแต่งยิ่งยิ่งความฮอตมันยิ่งทวีคูณอะคุณ
อุ้ยจริงเหรอครับ
อืม
เออ
ไม่มั้ง <laughs> ไม่มั้งก็เหมือนเดิมนั่นแหละก็อย่างที่บอกไปผมก็อยู่ตรงนี้แหละครับแล้วก็ทำหน้าที่ของผมแหละ
เออ
มีเจ้าของจริงๆแล้วมันแบบออร่ามันมา
เออ
จริงเหรอ
ยังไงล่ะ
จริงเหรองั้นก็ก็แสดงว่ามันเป็นอะไรที่คู่ควรและเหมาะสมกันมากๆ
กลัวไหมว่าภรรยาเขาจะห่วงเรามากขึ้น
หวงเหรอ
เออเพราะหล่อขึ้นไงมันดูหล่อขึ้นมีออร่าขึ้น
จริงเหรอไม่ต้องห่วงแล้วแต่งงานแล้ว
อ่าใช่ไหมแต่งงานมาไหมคะวันนี้
แต่งงานแล้วก็นั่นแหละครับ ใส่สิครับ
นี่ต้องพกติดตัวตลอดเวลา
ตลอดเวลาจริงๆเขาก็อยู่แถวๆนี้นะ
จริงเหรอมารอ
มารอมารอ
ก็คือมารอเรารับเช็คของเรา
มารอรับเรา รอรับเงินเราแล้วก็ไป
เออคุมแล้วตอนตอนนี้คุมไหมภรรยาเราตอนนี้คุมบัญชีคุมอะไรยัง
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับ
อ่า
แอบถามนิดนึงว่าบัญชีก็คือไม่ได้แยกกันเนาะทุกวันนี้แยกกันไหมหรือว่าแบบ
เออ ก็เราวางแผนไว้เหมือนกันว่าในเรื่องของอนาคตที่จะออมเงินร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเออครับผมส่วนของของส่วนตัวที่เรามีกันอยู่แล้วก็
อ่า อ่ะ
ก็แยกกันก่อนอะไรเงี้ยเออแต่วันหนึ่งเราก็ควรจะหาอะไรที่มันเป็นสมบัติร่วมกันส่วนกลางเพื่อ
แยกกัน เออ
เออ
อ่ะอย่างอย่างนี้ต้องเปิดบัญชีไว้เผื่อให้ลูกเลยไหมเหมือนแบ่งไว้ส่วนหนึ่งเลย
เออ ก็อย่างนั้นใช่ใช่ครับใช่
เออ
คือเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
แต่ชื่อบัญชีก็คือเป็นชื่อคิมเบอร์รี่นะ
แยกแยกกันเปิดด้วย
อ๋อ
แยกกันเปิดแล้วก็เก็บไว้ให้ลูก
อ๋อ
อ๋อเหรอต่างคนต่างเปิด
อ๋อคือต่างคนต่างต่างเปิดของตัวเองให้ลูกอย่างนี้อ๋อเป็น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เงินที่ห้ามใช้เลย
เป็นเงินใช่แล้วก็อย่าง
อ่ะอย่างตอนนี้ของหมากสตาร์ทที่เท่าไหร่แล้ว
อย่างพวกทำประกันอะไรเงี้ยก็ทำไว้แล้วก็เก็บเงินไว้ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่
ตอนนี้ในบัญชีตั้งต้นมีเท่าไหร่แล้วเพื่อลูก
อ๋อ ต้องบอกไหมล่ะ ต้องบอกไหมก็ก็เก็บออมไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ
เออเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ
เดี๋ยวนี้แบบ
ค่าใช้จ่ายเยอะหลังแต่งเนาะแต่งบ้านอีกเนาะโอ้ย
การเลี้ยงลูกคนหนึ่ง เออโอ้ตอนนี้เหลือภาระอะไรบ้างฮะ
ก็เพียบเลย
หรอ
เที่ยว
บ้านนี่แหละครับบ้านนี่แหละแต่ตอนนี้ก็งานแต่งก็จบแล้วเราก็สบายใจไปส่วนหนึ่งละ
เออ
ครับ
บ้านคือเรือนหอที่อยู่อยู่ใช่ไหมพี่หมาก
เรือนหอที่อยู่ใช่ครับ
คือยังทำไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วแต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตกแต่งเรื่อยๆมีรื้อถอนมีทุบอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่หมาก
เหลือตกแต่งเรื่อยๆระหว่างกะระหว่างทางมีครับแต่ตอนนี้มันสามารถ อยู่สบายแล้วตอนนี้
อ่าเข้าที่เข้าทาง
สบายมาก เข้าที่เข้าทางใช่ใช่
อ่า
อย่างนี้ถ้าแบบจะอยากได้อะไรแพงๆหรือมีมูลค่าต้องขอคำอนุมัติจากคุณคิม
เออ
ใช่ครับ
เบอร์รี่ไหม
ใช่ต้องคิด
วาย ชัดๆเลยเหรอ
ใช่ครับต้อง
ชัดเลย
อืม
ต้องคิดเยอะๆเลยครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์ไงบ้านเราเคยมีบ้านบ้านมาแล้วแล้วก็
อ่ะ
อ่า
แบบเคยสั่งของเคยซื้ออะไรมาแล้วแบบเฮ้ยมันกองอยู่ที่บ้านเต็มเลยอ่ะไม่ได้ใช้ไม่ได้แกะอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องคิดนิดนึง
คิมเขาเคี่ยวไหมอ่ะเออ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยเรื่องรถเก่าอ่ะรถเก่า
อ๋อนั้นไม่นับครับ
เอาอยู่ดีอยู่ดีก็นอกสิ่งนอกสมรสเลย
รถ รถรถเก่าไม่นับแล้วรถรถเก่าเขาบอกว่าเก็บไว้เลยคันนี้เก็บไว้เลย
อ่า
ผมก็บอกผมจะเก็บไว้ให้ลูกขับนี่
เออ
เออต้องซ่อมด้วยอีก
เคยยื่นเคยยื่นข้อเสนอไปแล้วมันไม่ผ่านไหมครับคุณคุณบินไม่ให้ผ่านอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็มีชักสีหน้าเรื่องเรื่องเรื่องรถนี่เหมือนกันนิด
ค่ะ
อ่า
นึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ลูกจะขับเหรอ
เออ
ฉันยังไม่ขับเลย
พอถึงวันนั้นไม่รู้จะต้องซ่อมอีกกี่รอบนะ
รถ
เออ
ใช่ครับทุกวันนี้ยังซ่อมอยู่เลยครับ
เออซื้อมาซ่อมอีกแล้วเหรอ
ซื้อมาซ่อม
อ่ะแล้วสำหรับเขาอ่ะถ้าเขายื่นอะไรมาเขาอยากได้กระเป๋าหรืออย่างเงี้ยเรา
เออ อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ขัดเลยไม่ขัดเลยแล้วก็มันผมว่าเขาเขาเป็นคนที่ ที่คิดแล้วคิดมาเยอะแล้วอ่ะกว่าที่จะซื้ออะไรอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
อืม อ่า ค่อยตัดสินใจซื้อเอาจริงๆเราเรา เรา spoil ภรรยาหรือเรากลัวเมียฮะ
เออ
เออ
เอาทั้งคู่ <laughs> ทั้งคู่เลยทั้ง
หรอควบคู่กันไป
ใช่เราเราก็อยากให้เขามีความสุขมากๆเออชีวิตนี้มันก็มีชีวิตเดียวเนาะเออชีวิตมันสั้นเราก็แบบเอออยากมีความสุขอะไรก็ทำไปเลย
เออ เออ เออ
คุณหมากเชื่อขนาดไหนแบบว่าอ่าถ้าเชื่อภรรยาชีวิตจะเจริญอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ว้ายแรงนะน่ะ
ทุกคนพูดอ่ะร้อยคนพูดก็ร้อยร้อยคนพูดตลอด
เออ อืม
ใช่ครับ
จริงๆสิ่งก่อนแต่งเข้าใจคำนี้มั้ย
เข้าใจ
เข้าใจไหมว่าเชื่อภรรยาเจริญแบบหรือว่ากลัวเมียแล้วจะเจริญ
เข้าใจเลยครับเพราะว่ากว่าที่เราจะแต่งงานกันเราผ่านอะไรมาสิบปี
อืม
ถ้าวันหนึ่งเราไม่เชื่อเขาขึ้นมา
อืม
มีปัญหาทันทีปัญหาชีวิตอ่ะปัญหาเออจริงจริงเพราะ
ก็เลยต้องเชื่อ
ไม่มีปัญหาทันที
เพราะฉะนั้น
เลย
เลย
เออสิ่งที่เขาเตือนสิ่งที่เขาคอยบอกอ่ะคือสิ่งที่เขาหวังดีที่สุดแล้วอยากให้เราอยู่ในเวที่ดีอยู่ไปในทิศทางที่มันดีมันถูกต้องแล้ว
อันนี้ก็คือแจ้งให้ผู้ชายให้ทราบทุกคนใช่ไหม
คือผ่านการ
เออเออแล้วมันแล้วแต่ประสบการณ์
อ่าเพราะว่ามาผ่านการพิสูจน์มาแล้ว
พิสูจน์มาแล้วพิสูจน์มาแล้วกว่าสิบปี
อ่าอ่า
อย่างงานแต่งจบแต่ว่าแม่ก็เอาเรื่องแม่ก่อน
ถามงานแต่ง เออแม่ยังไงล่ะ
แม่เปิดแผ่น
นั่นไง
แม่เปิดแผ่น
โอ้คุณแม่คุณแม่ชอบมากคุณแม่ชอบมากเออชอบชอบเสียงเพลงครับชอบเสียงเพลงแล้วก็ชอบความสนุกชอบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตามนั้น
คือปกติแม่เป็นกิจกรรมที่เขาชอบอยู่แล้วหรือว่าวันนั้น
<laughs> ตามที่เห็น
หรือเขามี skill ยังไงบ้าง
จู่ๆมันสนุก มันสนุกเขาเลยขึ้นไปเปิดหรือไง
หรือเขาดีใจที่ลูกได้แต่งงาน
เขาสนุก
อ๋อปล่อย feel ปล่อย feel
เขาเออใช่แล้วก็ happy คง happy ที่แบบได้มาเจอญาติได้มารวมตัวกับญาติแล้วได้มาอยู่ในงานที่เอ่อที่มีแต่ความสนุกอะมีแต่ความสุขอะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยเต็มที่ไม่ แค่ไม่ใช่แค่แม่เราทุกคนเพื่อนๆอะไรก็โหเต็มที่หมด
เราก็ด้วยทุกคนเลย วันนั้นคุณแม่คือปล่อยจอยเลยเหรอแล้วเราก็ไม่ห้ามเราก็ปล่อยเลยคุณแม่เต็มที่
ไม่ห้ามครับ
เออ
<laughs> ห้ามไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อคือเสียงการันตีหาไม่ไหวเหมือนกัน
ลิ้นเหลวลิ้นเหลว เออ
เห็นเห็นเต้นกับณเดชน์ด้วยใช่ไหม
เออ
เต้นกับณเดชน์ที่ที่อิตาลีก็เต้นกับณเดชน์
อืม เออ
คนนี้เขาตัว entertain เลย
เออ
ถอดเสื้อด้วยโอ้ไม่ไม่
เหรอ
เออไม่
เออ
มีคลิปอยู่แต่ไม่ปล่อย
โอเค
มันมากมันมากมันมาก
เอออ่ะถัดถามเรื่องงานชุดงานแต่งนิดนึงพี่มากมันก็มีดราม่าหลังหลังจบงานนิดหน่อยน้องๆที่ใส่ชุดสีขาวไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ เออเห็นข่าวครับแต่ว่าเราก็ขำๆมาเอาจริงเราเราสองคนไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
เออ อืม
แล้วก็ มันเป็นสิทธิ์ของของของสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่าที่แบบเออเขาอยากใส่อะไรก็ไปก็ใส่เพราะว่าเราแค่ระบุว่า
อืมอืม
เอ่อ post signature
อ่า
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้กำหนดอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่าเอ่อเรื่องเขาเรียกว่าอะไร ประเพณีหรือว่าอะไรต่างๆนะบางความเชื่ออะไรต่างๆมันก็มันก็สามารถเปลี่ยนกันได้หรือว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเอามาแบบ
ความเชื่อ อืม ดราม่ากัน
ดราม่ากันใช่
คือตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องดราม่าเนอะ
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรเลย
เออ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ตอนตอนเห็นข่าวตกใจมาอ้าวกลายไปเป็นดราม่าเฉย
ใช่ก็กลัวนั่นน่ะเนี่ยก็กลัวน้องเขาซวยอีกอะไรเงี้ยอุตส่าห์มางานแต่งเราแล้วก็ทำเขาซวยอย่างเงี้ยเออก็เราก็ขอโทษครับขอโทษน้องเขาด้วยแล้วกัน
อืม น้องน้องมีทักมาขอโทษหรืออะไรหรือว่าคุยอะไรกลัวเรากลัวเราไม่สบายใจอะไรไหม
ไม่นะไม่ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเออธรรมดามากเจอกันก็ทักกันนะเออ
อืม
เราทั้งคู่ห่วงความรู้สึกน้องไหมครับพี่จู่ๆก็โดนดราม่าเฉยเลยอย่างเงี้ยพี่
ก็ห่วงนั่นแหละก็เราก็คนที่มางานก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันหมดอะเนาะแล้วก็ไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ดีมากเลยที่งานนี้ดราม่าน้อยมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่มัน
อืม
อะไรก็ไม่รู้อะเออเล็กน้อย
เออไม่ได้สาระสำคัญ
ใช่ใช่
คือตัวพี่หมากแสดงว่าก็เตรียมใจไว้เหมือนกันว่าเฮ้ยงานเรามันคนจับตามองมันต้องมีดราม่ามีคนจับผิดอะไรบ้าง
มันเอ่อไม่ได้ขนาดนั้นครับ แต่ว่าผมคิดว่าคนเยอะมันก็อาจจะมีแต่ว่าแต่ว่านั่นแหละ มันเป็นเรื่องธรรมดา
เออก็ถือว่าราบรื่นนะ
ราบรื่นมาก
จบดราม่านะ
ราบรื่นมากจบดราม่าไม่มีอะไรเลยครับ
เออ เดินขาไม่ขวิดเนาะตอนกลับห้อง
ฮะ
ขาไม่
มีเสียงด้วยให้เสียงเป็น
เมียลากไปเลยจ้ะ
เนี่ย
เออเบียร์ลากเหรอ
เอาเดินเดินตามเขาไปเลย เดินตามเขาไปเลยนะ
โอเคครับคุณมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
Welcome to Star Society.